สนับสนุนโดย ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
ฉันน่ะอิจฉาเธอจริงๆเลยนะนี่นาที่มีสามีอยู่ในโอวาทขนาดเนี้ยวันๆนะก็ได้แต่เฝ้าบ้านเลี้ยงลูกแล้วก็ปล่อยให้ภรรยาสุดที่รักเนี่ยแต่งตัวสวยๆออกมาทำงานแล้วก็ได้เจอผู้ชายพวกเนี้ยหนุ่มๆหล่อๆทั้งนั้นเลย ถามจริงเถอะ เขาไม่กลัวภรรยาสุดสวยของเขาอะใจแตกบ้างหรือจ๊ะ
โอ้ยขานั้นน่ะเหรอทึ่มจะตายกับฉันนะกลัวจนหัวหด
แต่ฉันว่าสามีดีๆอ่ะก็อย่าไปอะไรกับเขามากเลยเดี๋ยวเขาจะหนีไปซะก่อนนะ
โอ้ยก็ลองดูสิไม่รู้จักฤทธิ์แม่ซะแล้ว
พี่วิทย์ผมเนี่ยนะออกแบบเว็บไซต์ตามที่พี่ต้องการได้เลย
หนวกหู คนจะหลับจะนอนเนี่ยมาเสียงดังจ้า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 อยู่ได้
เออเดี๋ยวพี่ไปดูแฟนก่อนนะ
ครับพี่
ฉันบอกกันเลยใช่ไหมว่าเวลาฉันหลับจะนอนอะอย่ามาส่งเสียงดังฉันบอกกันแล้วใช่ไหมบอกกันแล้วใช่ไหม
คุณน่ะ เจ็บลูก
นี่ให้ท้ายกันใช่ไหมลูกถึงเป็นแบบเนี้ย ก็ดีตีลูกไม่ได้ก็ตีพ่อมันโอ๊ยโอ๊ย
เป็นยังไงบ้างน้องทัดเทพ เรื่องที่พี่ช่วยให้สังเกตการบ้านเพื่อนพี่ที่บริษัท
คุณน้อยหน่าเพื่อนพี่เป็นสาวขาโหดชอบตบตีสามีตัวเองเป็นงานอดิเรก ส่วนคุณวิทย์แฟนแกก็ทนทายาทไม่หือไม่อือไม่โต้ตอบอะไร
คุณน้อยหน่าเขาก็เป็นคนแบบนี้แหละ อารมณ์ร้าย พี่ว่า พี่ต้องจัดการอะไรสักอย่างแหละ
จัดการอะไรเหรอพี่
คือแบบนี้นะ
สวัสดีครับพี่วิทย์วันนี้ผมมีของมาฝากครับ
อ้าวอะไรครับ
ลองเปิดดูก่อนครับพี่
เทียน
เทียนรำลึกบาป เทียนนี้ใช้เรียกวิญญาณที่ตายไปแล้วให้รำลึกถึงสิ่งที่ตัวเองเคยทำตอนที่มีชีวิตอยู่ พอได้กลิ่นก็จะจำได้ว่าเคยทำความดีหรือความชั่วอะไรไว้ พี่ฝากให้น้องทัดเทพเอาเทียนนี้ไปให้วิทย์ แล้วก็บอกว่า
เทียนหอมครับ จุดแล้วจะช่วยรู้สึกผ่อนคลายขึ้น ผมซื้อมาฝากพี่น้อยนานะครับ
ได้เวลาไปกันแล้ว
ไปไหนอะ
ไปลงนรก
นรกภูเขาบดแดนชดใช้บาปกรรมของผู้กระทำย่ำยีคู่ชีวิต ด้วยโทสะจริตทำร้ายให้เจ็บช้ำผลกรรมนำพาสู่ ยันตะปาสานะนรกภูเขาเหล็กยกสูงใหญ่ ขนาบไว้ทั้งสองด้านคอยกระทบผาน จนร่างสัตว์แหลกลาน แตกละเอียดปี้ปน ทุกทนทรมานจากผลการทำกรรมเลว
ไม่ ไม่
คุณ เป็นไรอ่ะคุณ มีอะไรเปล่า
ลูกแม่ขอโทษนะลูกฉันขอโทษนะคุณ
พี่ดีใจนะที่ครั้งนี้ไม่ต้องเอาใครไปด้วย
แล้วทำไมคราวนี้ พี่ถึงไม่เอาพี่น้อยนาไปด้วยล่ะ
ก็มันยังไม่ถึงเวลาของเขานะสิ อีกอย่าง มนุษย์มีโอกาสที่จะสำนึกแล้วก็กลับตัว
ผมดีใจนะ ที่มีส่วนช่วยให้ครอบครัวพี่วิทย์เขามีความสุข เออ แล้ว พี่น้อยหนาเขาไม่รู้เหรอ ว่าพี่เป็น
พี่ก็แค่บอกเขาไปว่า จะเอาอะไรมากกว่าความฝัน ขนาดน้องทัพเทพยังฝันถึงพี่บ้างเลยไม่ใช่หรอ
พี่รู้ความฝันผมด้วยเหรอ
ฉันรู้เรื่องของเธอทุกเรื่องแหละ
หืมซองเก่ง
ความตายอาจอยู่ไม่ไกล อย่าให้สายเกินไปที่จะสร้างความดี